สุภโชคสารชาติยิงอย่างคม มิช่าเริ่มไว้ใจ ซัปโปโรฟอร์มอย่างโหดชนะอีกแล้วขึ้น top five ขณะที่ชนาธิปคัมแบ็กฟรอนตาเล่บุกเยือนโยโกฮาม่า เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลเจลีกนัด Friday Night กันหน่อยนะครับในเกมที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับต้นสังกัดของน้องเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยเปิดซัปโปโรโดมนะครับรับการมาเยือนของเกียวโตซังงะ ซัปโปโรตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่โมเมนตัมยอดเยี่ยมนะครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในเจลีกปีนี้เกมรุกโหดมากขณะที่ชัยชนะก็เก็บได้อย่างต่อเนื่องนะครับอยู่บนหัวตารางแล้วก็สุภโชคสารชาติกำลังมั่นใจนะครับหลังจากเกมล่าสุดเนี่ยยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยมาเจอกับเกียวโตซังงะที่ฟอร์มการเล่นไม่คงเส้นคงวาแล้วก็ drop ลงไปนะครับซึ่งเกมนี้เป็นไปตามคาดถึงแม้ว่าสุภโชคจะยิงประตูได้ในเกมล่าสุดแต่เปโตรวิชนะครับก็ยังไม่ได้ให้สุภโชคลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับสุภโชคยังคงมีชื่ออยู่บนมานั่งสำรองก่อนนะครับแนวรุกเนี่ยเขายังคงมั่นใจในส่วนของอาซาโนะที่ฟอร์มดียิงกระจุยกระจายเลยทาคุโระคาเนโกะโคไมอิไดกิซึงะประมาณนี้นะครับแต่ผมก็มองว่าเกมนี้สุภโชคมีโอกาสได้ลงค่อนข้างสูงอย่างมากอาจจะลงในครึ่งหลังนะครับซึ่งก็เป็นไปตามนั้นครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครึ่งหลังเนี่ยเกมรุกของซัปโปโรเนี่ยมันเริ่มตื้อไปแล้วนะแล้วมิชามิโลเปโตวิชเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแท็กติกส่งสำรองลงมาปรากฏว่าเฮ้ยทำได้ดีโดยเฉพาะน้องเช็คสุภโชคสารชาติที่ลงมาเนี่ยผมเห็นเลยนะถ้าใครสังเกตจากสีหน้าแววตาเนี่ยผมว่าสุภโชคเขามีความมั่นใจมากขึ้นในวิธีการเล่นของเขานะครับกล้าครองบอลกล้าลุยแล้วก็ timing สิ่งที่สุภโชคต้องปรับในช่วงแรกเนี่ยผมเห็นในเกมนี้เนี่ย timing ดูดีมากขึ้นแล้วก็จังหวะก่อนจะได้ลูกที่สองเนี่ยสุภโชคก็โหมีโอกาสนะมีโอกาสพอสมควรเลยในการได้อยู่กับบอลแล้วก็เพื่อนให้บอลสุภโชคง่ายขึ้นนะลูคัสเฟอร์นันเดสยูยะอาซาโนะ แต่ก็แต่ก็ยังต้องใช้เวลาปรับตัวในสนามนะครับแล้วก็เล่นไปเล่นมาปรากฏว่าพอเปลี่ยนสุภโชคเปลี่ยนตัวรุกตัวสำรองลงมาเนี่ยเกมรุกซัปโปโรอย่างที่บอกมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ประตูที่ได้สองต่อหนึ่งเนี่ยลูกนี้เนี่ยบอลจากสุภโชคสารชาตินะครับไหลให้ทาคุโรคานุทาคุโรคาเนโกะกระชากไปสุดเส้นเปิดให้ยูยะอาซาโนะมงแล้วก็เป็นแนวรับของเกียวโตซังงะทำเข้าประตูตัวเองนะครับโอ้ลูกนี้จุดเริ่มต้นจากสุภโชคได้มาให้คาเนโกะทำดีแล้วก็จบด้วยอาซาโนะโอ้โหเป็นเกมรุกที่ดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ซัปโปโรก็ยังคงดูดีกว่าทางฝั่งของเกียวโตซังงะแล้วสุภโชคเกมนี้อย่างที่บอกว่าจากการที่เขายิงได้เนี่ยทำให้เนี่ยเขามีความมั่นใจมากขึ้นและเพื่อนก็กล้าฝากบอลเพราะว่าเช็คสามารถที่จะ ทำอะไรได้นะครับและมันมีช็อตหนึ่งที่โอ้โหสวยมาก มีลูกหนึ่งที่สุภโชคไขว้ให้ลูคัสแต่ลูคัสไม่ยิงด้วยซ้ายล็อกและเสียจังหวะไปแล้วก็ลูกนี้ก็สวยนะครับจากจังหวะที่เล่นมายูยะอาซาโนะได้บอลในเขตโทษปาดกลับมาให้สุภโชคแล้วสุภโชคเนี่ยวอลเล่บอลด้วยวอลเล่ด้วยเท้าขวาคุณผู้ชมบอลพุ่งเสียบเสาอย่างสวยยิงโคตรคมจังหวะนี้ไอเราก็เฮแล้วดูที่ญี่ปุ่นเฮ สุภโชคยิงต่อเนื่องแต่ปรากฏว่าผู้ตัดสิน ยกธงเป็นลูกล้ำหน้าพอไปดูภาพช้าเนี่ยอาซาโนะจังหวะฉีกหนีแนวรับของเกียวโตสังงะมันล้ำหน้าไปนิดนึง โอ้ถ้าไม่ล้ำหน้าเนี่ยสุภโชคยิงสวยมากแล้วสุภโชคนี่เซ็งเลยแต่ก็ถือว่ายิงคมนะเรียกได้ว่ามั่นใจมากขึ้นในจังหวะการยิงประตูแล้วกันหลังจากยิงได้ในเกมที่ผ่านมานี่เป็นข้อดีนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะค่อนข้างเงียบไปเพราะว่า เซยะบาบะมิดฟิลด์เขาเจ็บใช่ไหม และเขาต้องปรับระบบปรับวิธีอ่ะให้เช็คอ่ะลงมาต่ำหน่อยลงมาคอยไล่บอลช่วยเกมรับทำให้บทบาทในเกมรุกหายไปนะครับแต่ซัปโปโรสุดท้ายก็ชนะสองต่อหนึ่งผมมองว่าสัญญาณของสุภโชค ในสายตาเปโตรวิชดีขึ้นนะเหมือนเปโตรวิชจะไว้ใจสุภโชคมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาให้ลงสนามในวันนี้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วอ่ะอย่างสุภโชคเองก็อาจทำได้ตามจ็อบช่วยเกมรับแล้วก็ไปทำเกมรุกแต่อาจจะยังไม่ได้แบบดีตลอดยี่สิบนาทีแต่ผมมองว่าวิวัฒนาการของสุภโชคดีนะเขามั่นใจมากขึ้นและอย่างที่บอกว่าเปโตรวิชเริ่มใช้งานสุภโชคมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาผมมองว่ามันจะเพิ่มมิติได้อะก็ถือว่าเป็นข้อดีนะมองแบบนี้ก็เท่ากับว่าสุภโชคกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีที่จะอยู่ในทีมซัปโปโรนะครับก็ให้กำลังใจโหวันนี้ยอดคนคนชมมาเยอะมากในใน YouTube ของสยามสปอร์ตนะครับอ่ะก็ลุ้นกันสุภโชคโอเคอยู่ช่วงท้ายอาจจะหายแต่มันเป็นแท็กติกที่เขาต้องไปเล่นเกมรับเยอะมากขึ้นนะครับแล้วซัปโปโรไม่ค่อยได้บอลบุกเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะต้องปรับเรื่อง timing อีกเล็กน้อยแต่ผมว่าสุภโชคถ้าได้ลงบ่อยๆดีขึ้นเดี๋ยวนัดกลางสัปดาห์ผมว่าได้ลงเป็นตัวจริงแน่ในศึกฟุตบอลลูวันครับที่อาซัปโปโรเจอกับมารินอสให้กำลังใจสุภโชคสารชาติกันนะครับก็รอดูและจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของซัปโปโรตอนนี้ทำให้ซัปโปโรเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับห้าของตารางนะครับเกมรุกโหดที่สุดในเจลีกและยิงประตูมากกว่าโกเบเจ้า อันดับหนึ่งอีกแล้วก็เกมรุกดีจริงๆนะยูยะอาซาโนะยิงต่อเนื่องยิงแปดลูกแล้วคาเนโกะก็ยิง แล้วก็มีสุภโชคที่ที่ลงมาสามารถเป็นทีเด็ดได้อีกมีลูคัสได้กี่ซึงอ่ะ เออก็ถือว่าโอเคขึ้นนะอาซัปโปโรแล้วก็สุภโชคอ่ะก็รอติดตามนะครับจากนั้นมาอัปเดตเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยนะครับเดี๋ยวคาวาซากิฟอนตาเล่จะไปเยือนโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในวันพรุ่งนี้เกมนี้ผมไปดูที่สนาม มิซึสวะฟุตบอลสเตเดียมด้วยนะครับผมจะไปดูและที่สำคัญเกมนี้มีข่าวดีคือพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับหายเจ็บกลับมาแล้วก็เรียกความฟิตได้กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของฟอนตาเล่ได้ลงอุ่นเครื่องล่าสุดเกมเจอโยโกฮาม่า เอฟ ซี พี่เจชนาธิปจะกลับมาอยู่ใน squad ทีมที่ไปเยือนโยโกฮาม่า เอฟ ซี เกมนี้พี่เจชนาธิปจะมีชื่อ ลุ้นลงสนามแน่นอนรอติดตาม ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองแต่มีชื่อในเกมนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่เจก็พร้อมแล้วแล้วก็ถ้าเกิดได้ลงเล่นผมเชื่อว่าเกมนี้พี่เจชนาธิปจะได้โชว์อะไรหลายๆอย่างเพราะโยโกฮาม่า เอฟ ซี เนี่ยก็พูดตามตรงว่าเป็นทีมที่คุณภาพต่ำที่สุดในเจลีกฤดูกาลนี้นะอยู่อันดับสุดท้ายแต่ก็ห้ามประมาทนะครับเพราะว่าเจลีกไม่ง่ายสักแมตช์แต่ถ้าเกิดพี่เจชนาธิปได้รับโอกาสในเกมนี้ผมเชื่อว่าเขาน่าจะได้โชว์อะไรต่างๆเพราะว่าฟรอนตาเล่น่าจะเล่นเกมลุกแบบจัดเต็มในเกมเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี รอดูกันเลยนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางสยามสปอร์ตต้นสังกัดที่ทำงานของผมเหมือนเดิมสัปดาห์นี้ถ่ายสี่คู่ให้ดูแบบจัดเต็มดูกันได้ยาวๆรวมไปถึงคลิปของพี่เจชนาธิปเดี๋ยวผมมีมาฝากด้วยทั้ง channel ต้องซุยแล้วก็ YouTube ของสยามสปอร์ตเดี๋ยวถ้าไปแล้วพี่เจได้ลงนะอ่ะรอดูนะครับอ่ะคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ